เฮ้ย ไม่ได้ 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 โยนใส่แกะไม่ได้ครับ วางตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเจ้าของเขามา โยนไปเลย โยนไป โยนทิ้งตรงนั้นอะ โอเค
เอ้ย ไม่ได้ เราจะเอาให้มันโดน
ไม่ได้ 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 ทำเขาไม่ได้
โบกิน
ไม่ได้ครับ มันจะกินได้ไง เป็นก้อนหิน อ่ะ ไป ไปกลับบ้านเลย เมื่อกี้เด็กไปไหนมา ไปไล่หมาป่าเหรอ ตรงไหน
ตรงหมาป่าที่มันเดิน
ตรงไหนล่ะ เหรอ มีไหมหมาป่า
มีหมาป่าอีกสองตัวมาตามแกะ
เหรอ หมาป่ามาตามแกะเหรอ ไปไหนคะ จะต่อยหมาป่า <laughs> พอแล้ว พอแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> จัดการแล้วเหรอ